สวัสดีครับ ช่างเมย์ไฮโลครับผม วันนี้ก็มาส่งจานเป็นจานรีโมทเข็ม ระบบใหม่ ระบบเซ็นเซอร์อัตโนมัติครับผม ให้ลูกค้าวันนี้ก็มีส่งสองใบจะเป็นเล่นกับเม็ดเล็กใบหนึ่งเล่นกับตัวนี้เล่นกับเม็ดขาวเม็ดขุ่นเม็ด ใสก็ได้ ตัวนี้จะเป็นเม็ดใสเล็กครับผมเป็นเม็ดวัดดวง ตัวนี้ระบบใหม่ก็คือจะเป็นระบบ auto อัตโนมัตินะครับเขาจะล็อกเม็ดโดยอัตโนมัติ แล้วก็ระบบ ระบบที่เขามีอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นระบบ ป้องกันระบบ safety ครับผม ไม่ให้เข็มค้างครับ เวลาเครื่องมีปัญหาหรือเครื่องแบตหมดหรือเครื่องช็อตเข็มจะลงไปข้างล่างครับ เข็มจะไม่โดดขึ้นข้างบน แล้วก็ อีกระบบหนึ่งก็คือจะเป็นระบบ เซ็นเซอร์อัตโนมัติ เราไม่ต้องไปจับฝั่งซ้ายก่อนฝั่งขวาก่อน คือเราจะเขย่าท่าไหนได้หมดครับเอาสมมติเราครอบฝาปุ๊บเนี่ยครับ เราจับปุ๊บอย่างนี้ครับผมเราเขย่าได้เลย อ่าเขาก็จะล็อกเม็ดโดยอัตโนมัติเห็นไหมครับเม็ดจะยืนอยู่ นี่ครับ แต่ถ้าคนอื่นมาจับ เขาก็จะไม่ทำงาน ตัวนี้คือเม็ดแข็งนะครับ คนอื่นมาจับเขาก็จะไม่ทำงานประมาณนี้ครับ อ่ะตากล้องลองลินหน่อยนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้ครับ แต่เวลาเจ้าของจานนะครับ เจ้าของจานมาจับอ่าสมมติเราตั้งเม็ดอะไรเรียบร้อยนะครับ เราครอบฝาปุ๊บนะครับ จับปุ๊บนะครับ แล้วก็เขย่าได้เลยเขย่าท่าไหนก็ได้ครับท่านี้ท่าไหนก็ได้ได้หมด แล้วแต่ลูกค้าจะไปเขย่าท่าไหนได้หมดนะครับผม ไม่เกี่ยวว่าต้องจับซ้ายก่อนขวาก่อน ตัวนี้คือระบบเซ็นเซอร์อัตโนมัติ แต่มีระบบ ที่เป็น safety ให้ไม่ให้คนอื่นจับจานแล้วก็ไม่ให้มันทำงาน ตัวนี้ลูกค้าสั่งทำพิเศษก็จะเป็นตัวนี้ครับ เอาตัวนี้ฝาเอาไปใส่เงินก็เป็นฝาวัดดวงธรรมดานี่แหละครับนี่ ฝาใส่เงินแต่เป็นระบบเซ็นเซอร์นะครับเอายืนสี่อยู่ใช่ไหมครับ อ่ะเห็นไหมฝั่งเนี่ยเถิบมาฝั่งนี้กันนะอย่างนี้ครับ ยืนสี่อยู่ใช่ไหมครับ นี่ครับ พอเราจับขอบจานอย่างนี้ครับ ก็จะไปไอ้ขอบฝาก็จะไปเลยนะครับอ่า ไปแล้ว เห็นไหมครับ เป็นหกแล้วอ่าก็จะประมาณนี้ครับ ครอบปุ๊บ นี่ครับ จับปั๊บ เขย่าประมาณนี้ครับพอเราเขย่าปุ๊บอ่าเขาลงเขาอะไรเสร็จเรียบร้อยครับผมแล้วก็เอา ตัวนี้ก็คืออีกฝั่งหนึ่งเมื่อกี้เป็นหกอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเอี่ยวนะครับแค่เราแตะสัมผัสอย่างนี้ครับเขาก็จะไปแล้วครับ เป็นเอี่ยว เออ นี่ครับ จะเป็นตัวนี้จะเป็นระบบ เซ็นเซอร์อัตโนมัติแต่เอามาใส่ตรงนี้ เออ เห็นไหมครับ เออก็จะประมาณนี้ ตัวนี้คือลูกค้าสั่งทำพิเศษ ลูกค้าอยากได้แบบไหนก็คือจิ้มมาได้เลยครับ อยากได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอาไปใส่ตรงนั้นตรงนั้นนี่ครับ ก็เป็นฝาวัดดวงธรรมดาเนี่ยครับ ฝาวัดดวง อ่าตัวนี้จะเล่นกับเม็ดเล็ก เป็นระบบเซ็นเซอร์อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ก็จะ mark ไปให้ลูกค้า พอไปถึงก็เอาทินเนอร์เอาเหล้าเอาอะไรเช็ดก็ออกนะครับ ตัวจานก็จะสวยๆประมาณนี้ครับ มีตรงนูนตรงเว้า ตรงด้านตรงเงาก็จะมีครบครับผมนี่ครับ ตูดจานก็จะไม่สูงจนเกินไปนะครับ จานก็จะเป็นตูดเรียบๆประมาณนี้ครับ อ่ะ อีกใบหนึ่งก็จะเป็น เอา เอาลืมตรวจแม่เหล็กครับจานใบเมื่อกี้เดี๋ยวตรวจแม่เหล็กให้ดูก่อนนี่ ใบเดิมนะครับ จะประมาณนี้ครับที่จานก็จะไม่ติดแม่เหล็กอ่า ใบนี้ก็จะเล่นกับ ห้าหุนครับผมตัวนี้ลูกค้าจะเอาไปเล่นกับ เป็นรีโมทครับตัวนี้สั่งเป็นรีโมทแล้วแต่ลูกค้าจะ request มาอยากได้แบบไหนครับ ทำให้ได้หมด เล่นกับเม็ดวัดดวงครับตัวนี้ก็จะเป็น เล่นกับเม็ดห้าหุน อ่าตัวนี้เล่นกับเม็ดห้าหุนครับจานใบนี้ ก็เหมือนกันครับระบบเดียวกันหมดเลยระบบ safety ระบบอัตโนมัติเซนเซอร์ สะดวกรวดเร็วครอบปุ๊บจับปั๊บแล้วก็เขย่าได้เลยครับไม่ต้องไปหาที่กดไม่ต้องไปหาปุ่มกดอ่าเล่นง่าย นี่ครับคือยืนอยู่ยืนอยู่แล้วก็กดอะไรมากินก็ได้ครับผมกดหกกดเอี่ยวมากินได้นี่ครับเราอยากจะกดเอี่ยวก็กดเอี่ยวมากินได้เลยนี่ครับ เม็ดแข็งแต่ล้มไม่ดังครับผม ก็จะประมาณนี้อ่ะ ครอบปุ๊บ จับปั๊บนี่ครับ เขย่าประมาณนี้พอเขาเต็งเขาลงอะไรเสร็จเรียบร้อยอ่าสมมติเขาเต็ง ลงฝั่ง ลงฝั่งเอียวแล้วก็กดหกมาครับผมอ่าง่ายๆเลยกดปุ๊บเขาก็จะมาอ่าหกมาแล้วครับเนี่ย อ่าประมาณนี้ครับรีโมทตัวนี้จะไม่สามารถจับสัญญาณได้ จับสัญญาณไม่ได้ก็คือตัวนี้ เป็นหน้าของ เอ บี นะครับผมทำไมถึงจับไม่ได้ก็จะมี ท่านด็อกเตอร์ทั้งหลายทำไมจะจับไม่ได้ครับผมอ่า มันจับไม่ได้ครับผมตัวนี้หน้า เอ บี แหละครับ นี่ครับผมก็ติดสติกเกอร์หลอกๆไปเป็นคลื่นสามหนึ่งห้าแต่ข้างในเนี่ยไม่ใช่แล้วครับ ข้างในเนี่ยทำคลื่นหลบ ตัวนี้คือทำทำคลื่นขึ้นมาใหม่ครับผมไม่ใช่คลื่นหนึ่งสามหนึ่งห้าไม่ใช่คลื่นสี่สามสามนะครับผมท่านด็อกเตอร์นี่ครับโอเคตัวนี้ก็จะจับไม่ได้ระบบของเราก็จะเป็นมีระบบอัตโนไอไม่ใช่อัตโนมัติเป็นระบบป้องกันสมมตินะครับสมมติผมกดฝั่งนะครับกำลังล้มเอี่ยวนะครับเราจะกดฝั่งหกเนี่ยเข็มจะไม่ทำงานหนึ่งเลยครับป้องกันเข็ม ขึ้นมั่วเอออย่างกดหกนะครับจะกดเอี่ยวไม่ได้ป้องกันเข็มขึ้นมั่ว แล้วก็ตัวนี้จะมีระบบ ล็อกนะครับ ล็อกที่รีโมทได้นะครับ ล็อกปุ๊บนี่ครับเขาก็จะจับ อยู่อย่างนี้เลย แล้วก็เราปล่อยอีกก็ได้เราปล่อยเราก็กดอีกทีนึงประมาณนี้ครับเออจะมีหลายระบบเล่นได้หลายแบบ หรือเราไม่ต้องล็อกที่นี่นี่ก็ได้ครับเพราะว่าเราล็อกที่จานอัตโนมัติอยู่แล้วครับ ก็จะประมาณนี้ครับตูดจานก็จะเหมือนกันครับ สวยๆเหมือนกันครับนี่ครับข้างก็จะไม่สูงเกินไปจนเกินจริง ตูดก็จะมีตรงนูนตรงเว้าเรียบๆตูดสวยๆอย่างนี้เลยครับจานสองใบนี้เน้นให้ลูกค้าเน้นให้ลูกค้าทุกคนแหละครับผมอ่า จะประมาณนี้ครับผมอ่า ตัวนี้ก็จะไม่ติดแม่เหล็กเหมือนกันนะครับทุกใบนะครับไม่ติดแม่เหล็กอ่า นี่ครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ลูกค้าอยากสั่งแบบ ตรงจุดไหนหรือจุดวางนะครับอยากวางจุดไหนจุดไหนก็สั่งเข้ามาได้เลยตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์โทร ตัวนี้ก็จะเป็นทางเพจ Facebook ไฮโลช่างเมย์เพจใหม่ ตัวนี้ก็ ไอ ดี ไลน์ ครับผม ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทร Facebook ไอ ดี ไลน์ ใส่ตรงค้นหาด้วย ไอ ดี ครับ ครับผมก็จะประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ